สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิด 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะแต่ถ้าใครทราบลัคนาก็ดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2564 ดวงภาพรวมงานเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไป แล้วก็จะมีพลังงาน เลขโชคลาภเพิ่มเติมเข้ามาด้วยจากไพ่ออราโค อาจารย์จะอ่านจาก number ของไพ่นะคะโอเคเรามาดู ดวงของชาวราศีสิงห์ เดือนตุลาคมเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่ขึ้น4ดาบ พระสังฆราช2ดาบ เด็กถือดาบ2ไม้เท้า8ถ้วยก่อนนะโทษทีค่ะเด็กถือดาบ8ถ้วย2ไม้นะคะ ราชาเหรียญ Lover Wheel of Fortune ราชินีพระจันทร์6ดาบ ราชินีถ้วยค่ะ พลังงานไพ่ center จะเป็นไพ่4ดาบนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ สามารถอ่าน2ตำแหน่งควบกันนะคะก็คือ ไพ่2ไม้เท้านะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองพูดเรื่องงานก่อนเลยนะคะ2ไม้เท้าคือเรื่องงานเป็นไพ่ประจำลัคนา ด้วยนะคะเพราะอยู่ตำแหน่ง ลัคนานะคะถ้าแปลก็คือถ้าไล่เรียงนะคะ ก็คืออันนี้คือเป็นลัคนานะคะก็คือตนุกดุมพะสาชาพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภกรรมลาภะอันนี้เป็นตำแหน่งวินาศแต่อาจารย์ให้เป็น ตำแหน่งสรุปนะคะหรือวางซ้อนภพเซลติคอสได้เลยสามารถพยากรณ์รวมกันได้เลยนะคะ โอเค เดือนนี้นะคะ เดือนนี้ จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานว่ายังไงนะคะไพ่สี่ดาบเนี่ยนะคะขยายด้วยไพ่เด็กถือดาบแปลว่าบางท่านชาวราศีสิงห์กำลังมองหาที่ใหม่ๆมีความรู้สึกว่าอึดอัดอยู่แล้วอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่ก็ได้นะคะ คือ มันแปลว่านิ่งอะค่ะความหมายนะคะแล้วก็ภพสุภาพเป็น6ดาบและไพ่ข้างบนเนี่ยตำแหน่งบุตตาเป็นไพ่พระสังฆราชเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีปัญหากับหัวหน้าเจ้านายก็ได้นะคะ ถูกกดดันในเรื่องงานหรือ การเติบโตในสายงานชาวราศีสิงห์อาจจะมองว่าอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกผิดหวังตำแหน่งกัมมะเป็น8ถ้วยรู้สึกผิดหวังว่าตัวเอง ไม่ได้เติบโตในตรงนี้ก็ เริ่มคิดที่จะหาอะไรที่มันมั่นคงนะคะไพ่พระสังฆราชคือความมั่นคงด้วยนะคะก็ มองหาที่ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมองหาที่ใหม่แต่ไม่ได้แปลว่า เหมือนกับว่าเดือนนี้จะออกไปทันทีนะแค่มองลู่ทางนะคะไพ่ส่องกล้องทางไกลเห็นไหมคะมองลู่ทางอยู่ นะคะหรืออาจจะมองว่ารอการตอบรับ ของ บางที่ที่สมัครไปก็มีบางท่านสมัครงานนะคะอาจจะรอการตอบรับอยู่ไพ่ราชินีพระจันทร์เอกสารอยู่ในมือหนังสืออยู่ในมือคือรอการตอบรับนะคะไพ่กระดุมพระ เป็น2ดาบด้วยนะคะซึ่งมองว่าถ้าใครไปหางานนะอาจารย์มองคุณจะได้งาน ภายในประมาณไปปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะนี่ไพ่ยังสามารถเป็นตำแหน่งสรุปได้ด้วยนะคะ สามารถที่แปลเป็นตำแหน่งสรุปใบราชินีถ้วยประกบกับ2ไม้แปลว่าเซ็นสัญญางานเกิดขึ้น มีเกณฑ์ได้งาน ปลายเดือนตุลาคมค่ะถ้าใครหางานถ้าใครมองว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันอึดอัดนะคะเหมือนที่ไพ่ขึ้นแบบนี้ท่านก็ยังมีโอกาสที่จะได้งานอยู่นะคะอาจารย์มองประมาณนั้นไม่มีไพ่ไปไหนบอกถูกให้ออกจากงานนะคะถ้าไพ่ถูกให้ออกจากงานจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะอันนี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ประมาณนี้อยู่และอีกมุมนึงอาจจะไม่ได้แปลว่าท่านจะออกงานแต่งานท่านกำลังมีปัญหาเรื่องตัวเลขข้อมูลเอกสารทำงานผิดพลาดก็ได้นะบางท่านนะคะ การทำงานผิดพลาดในเรื่องข้อมูลเอกสารตัวเลขนะ นะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการ เอามาแก้ไขไม่งั้นจะโดนตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องงาน8ถ้วยอยู่ตำแหน่งกัมมะสุภะเป็น6ดาบนะคะแล้วถามว่าคุณจัดการได้ไหมจัดการได้ค่ะนะคะไพ่ตำแหน่งสรุปของคุณอยู่ลาภะขยายด้วยไพ่ราชาเหรียญ ราชินีถ้วยแล้วก็2ไม้เท้าตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งสรุปได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณสามารถแก้ไขได้นะ ให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันผ่านไปได้ยังมีคนที่แบบ เลเวอร์มันก็ไม่ได้แปลความรักอย่างเดียวมันแปลว่ามีคนให้การสนับสนุน ที่จะช่วยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะอะไรผิดพลาดก็ยัง มีเกณฑ์ที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย เกิดขึ้นได้ด้วยในเรื่องงานอาจารย์ก็จะแปลแบบนี้นะถ้าใครมีปัญหาอยู่นะคะก็ไม่ได้แปลว่าวิ่งออกจากงานไปหางานใหม่ซะทีเดียวเป็นดวงภาพรวม อาจจะแปลในยะนี้ก็ได้นะคะอย่าลืมไพ่ขยายตัวตนเรายังเป็นไพ่แห่งความมั่นคงตำแหน่งที่2นะคะ เพราะอาจารย์ทายแบบซ้อนภพนะคะโอเคแล้วก็ นะคะถ้าเป็นเรื่องของการเรียนเนี่ยใครที่เรียนอยู่นี่ไม่ต้องห่วงเลยสอบผ่านนะคะแล้วอาจจะได้ ต่อปริญญาโทปริญญาเอกได้สบายนะคะใครที่จะไปสอบชิงทุนสอบอะไรอยู่ถือว่าดีนะสอบรับราชการก็ได้ด้วยนะคะไพ่พระสังฆราชขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการนักกฎหมายนี่ได้เลยใครไปสอบอยู่นะคะถือว่าดีค่ะแล้วตำแหน่งฮวงจุ้ยบ้านดีมากเลยนะคะตำแหน่งพันธุเป็น Wheel of Fortune บ้านให้โชคให้ลาภได้นะคะขยายด้วยไพ่ราชินีพระจันทร์ตีเป็นพระแม่ทับทิมเจ้าแม่กวนอิมมีอยู่ที่บ้านแน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะมีปู่ฤาษีหรือรัชกาลที่ 5 บูชา ทุกวันพระ วันนี้ก็วันพระพอดีเลยนะคะค่ะ นั่นแหละค่ะขอพรเวลาเรากราบไหว้ท่านแล้ว เราสามารถขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านจะได้โชคได้ลาภในสิ่งที่ท่านปรารถนาฮวงจุ้ยบ้านท่านโอเคแล้วนะคะ ในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินเป็นไพ่สองดาบนะคะสองดาบเนี่ย ขยายด้วยไพ่ ราชินีพระจันทร์อาจารย์มองว่า ในเรื่องการเงินอาจจะแปลว่าเงินหมุนก็ได้นะคะเงินหมุนเข้าซ้ายออกขวาแต่คุณก็บริหารจัดการได้หรือถ้าแปลเรื่องของการหาเงินหารายได้สองดาบแปลถึงความขยันนะคะเห็นไหมคะเป็นการต่อสู้การประลองกำลังเหมือนหนังจีนน่ะ <laughs> ต่อสู้ประลองกำลังนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องในภพการเงินเป็นไพ่สองดาบก็แปลว่าท่านขยันหาเงิน ท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากความสามารถนะคะอย่างเงี้ยบางคนก็ทำธุรกิจเกษตรทำงานเกษตรไหมก็ได้นะหรือทำงานอื่นก็ได้ที่อาจารย์แปลไปเป็นครูเป็น แพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชก็ได้หมดนะคะที่ไพ่ขึ้นหรือใครทำเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะก็ถือว่าการเงินท่านยัง มีไหลเข้ามาตลอดก็แต่มันก็มีจ่ายนะคะแต่ในที่สุดแล้วก็ยังมีความมั่นคงลาภะโชคลาภเข้ามาด้วยลาภจากผู้ใหญ่ก็ได้นะเนี่ยนะคะ บางท่านนะมีเกณฑ์ได้รับมรดกก็มีนะ มีเกณฑ์แบบผู้ใหญ่พ่อแม่ถ่ายโอนมรดกให้มีเกณฑ์ได้รับ มรดกเป็นบ้านเป็นที่ดินก็มีเกณฑ์นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะรออยู่สำเร็จนะถ้าใครมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องอะไรอยู่ ก็สามารถที่จะชนะในภพสุภะเป็นตีเป็นคดีความได้ด้วยเพราะขยายด้วย8ถ้วยเห็นไหมคะว่าลาภะท่านเป็นราชาเหรียญขยายด้วยราชินีถ้วย นะคะในเรื่องเงินผลประโยชน์ถ้ารออยู่เงินตกเบิกเงินอะไรก็ได้เงินที่ท่านควรจะได้รับท่านก็ยังได้รับมันนะคะในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์ไป เรียนอะไรบางอย่างก็ได้นะเรียนเกี่ยวข้องกับหมอดูนะคะไพ่อย่างเงี้ยหรือเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า นวดสปาแต่ช่วงนี้โควิดมันก็จะนิ่งแต่อีกหน่อยก็เปิดแล้วก็ไปเรียนก็ได้นะคะแต่ช่วงนี้น่า จะต้องเรียนแบบขั้นแบบทฤษฎีภาคทฤษฎีไปก่อนมากกว่านะคะขั้นปฏิบัติน่าจะยากอยู่นะคะก็ศึกษาไปก่อนก็ได้นะคะที่อาจารย์มองเห็นเนาะ สาชาการติดต่อบุตรการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตีเป็นเรื่องของเรียนเพราะเป็นดาวพฤหัสนั่นเองนะคะในภพบุตตะหรือถ้าใครมีลูกชาวราศีสิงห์มีครอบครัวมีลูกลูกท่านดีมากเป็นอภิชาตบุตรลูกท่านจะได้ดีท่านพึ่งพาอาศัยลูกได้ หรือแม้กระทั่งบอกว่า ถ้าเป็นลูกน้องท่านจริงๆนะท่านมีธุรกิจส่วนตัวก็ยังไว้ใจได้ในเรื่องลูกน้องนะคะ แต่สุขภาพของท่านระวังพวกนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดีอาการปวดหลังเช็คสุขภาพด้วยนะคะมีเกณฑ์ประมาณนี้อยู่นะคะแต่ไม่ได้ใช่ร้ายแรงนะคะมีอะไรก็ปรึกษาหมอ ยังรักษาหายได้นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีคนรักอยู่แล้วในสภาพนี้แปลว่านิ่งเลย อาจจะเสียใจอาจจะเหมือน ถูกตัดความสัมพันธ์ ทะเลาะเบาะแว้งถูกตัดนะคะ ตอนนี้อาจจะลดระดับลงมาเหลือความเป็นเพื่อนอยู่ นะคะเหลือความเป็นเพื่อนแต่ท่านก็ยังมองว่า ก็ยังที่อยากที่จะให้เขากลับมาให้เขากลับมาแบบมารักหรือมาคุยกันอีกครั้งมาให้โอกาสกันอีกครั้งอาจารย์ว่าราศีสิงห์ยังคอยอยู่เอาแล้วคอยแล้วเนี่ยคอยคนเนี้ยคอยคนที่เรารักอยู่เนี่ยเห็นไหมคะเขาเดินจากไป พาผู้หญิงเอาผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาร้องไห้มีคนหนึ่งเดินจากไปเนี่ยนะคะแปลว่าคนรักของท่าน อาจจะ จากไปอาจจะทะเลาะกันนะเรื่องของ สิ่งเก่าๆมือที่3อะไรก็แล้วแต่นะที่มีประเด็นปัญหาท่านต้องการความชัดเจนแต่เขายังให้ความชัดเจนไม่ได้เพราะเขาเคลียร์บางอย่างไม่ได้ก็ได้หรือท่านเข้ามาทีหลังนั่นแหละค่ะก็จะเป็นประเด็นมากๆอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองดูนะคะเขากับคนนั้นเขาก็ คือในเรื่องของความรักบอกก่อนนะ อาจารย์ไม่ได้เข้าข้างใครอาจารย์อ่านตามหน้าไพ่นะคะว่าบางคนคนเก่าก็อาจจะเขามีปัญหากันมานานแล้วไม่ใช่ชาวสิงห์เข้าไปแทรกก็ได้นะคะคือมันเป็นวิบากกรรมของคู่แต่ละคนนะคะอาจารย์มองนะ คุณดูสิมันเป็น Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นวาระบุญและกรรมเก่าที่ชาวสิงห์อาจจะต้องไปเจออยู่อย่างเงี้ยLover เห็นไหมคะนั่งทับไพ่ Lover เนี่ย นะคะแต่ถามว่าพวกคุณขาดกัน 100% ไม่ละค่ะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะคะเดี๋ยวเขาก็เคลียร์ปัญหาได้นะคะแต่ถ้าเขาเป็นคู่สามีภรรยากันอยู่แล้วอย่างนั้นคุณก็ควรจะต้องถอยออกมาถูกไหมล่ะคะ นะคะก็ดูกันไปอาจารย์ไม่ได้ตัดสินใจให้ใครหรอกค่ะแค่อ่านตามหน้าไพ่นะคะถ้าเรารู้ว่ามันมีคือเขามีความสัมพันธ์ที่ยาวนานกันมากกว่านั้นเราก็ต้องพิจารณานะคะพิจารณาว่าเราเข้าไปเป็นประเด็นหรือเปล่าอาจารย์มองในชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มี อีโก้สูงมีคุณธรรมไพ่พระสังฆราชขึ้นมา ไพ่ดาวพฤหัสคุณไม่แย่งของใครหรอก มันจะต้องเป็นกรณีที่เขามีปัญหากันอยู่ก่อนแล้วมันไม่เกี่ยวกับคุณถ้าอาจารย์มองเนาะ โอเคนะคะหวังว่า บางคนแบบเหมือนกับ คอมเพลนใน คอมเมนต์มาอาจารย์ก็ค่อนข้างจะ sensitive เหมือนกัน <laughs> อาจารย์ก็จะไม่ค่อยสบายใจที่จริงอาจารย์จะอ่านเป็นกลางๆเนาะอ่านเป็นกลางแล้วท่านก็อย่าเพิ่งไป คิดว่าเป็นดวงของท่าน 100% เพราะเป็นดวงภาพรวมมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้คิดแบบนั้นนะคะ แต่อย่างน้อยนะไพ่อย่างนี้หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะท่านยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเจ้าแม่กวนอิมพระแม่ทับทิม รัชกาลที่5นะคะเนี่ยมีปู่ฤาษีอย่างเงี้ย ขอไปเถอะดวงท่านจะได้เปิดเร็วๆนะคะในเรื่องของความรักก็จะสมหวังได้เร็วนะคะเขาก็จากไปแล้วเขาก็จะกลับมา อาจจะจากกันชั่วคราวบางคนอาจจะไปทำงานต่างประเทศอะไรก็ว่าไปนะคะหรือแม้กระทั่ง ตัวชาวราศีสิงห์เองก็อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของเดินทางก็ได้ ไปต่างประเทศก็ได้นะคะในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า นะคะก็เป็นเกณฑ์ไปได้แต่ถ้ามองแค่เดือนนี้ก็ต้องบอกว่าปลายเดือนตุลาคมก็น่าจะได้ข่าวดีในทุกเรื่องที่ท่านไปเดินเรื่องเอกสารหรืออะไรอยู่ที่อาจารย์พูดไปเนาะ อ่ะโอเคความรักจบไปสุขภาพจบไปนะคะ ถ้าจะมองในเรื่องอื่น ในเรื่องอื่นอาจารย์มองก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะลาภะโชคลาภก็ได้อยู่แล้วเนี่ยลาภลอย ซื้ออายุคุณพ่อก็ได้ หรือได้จากเลขที่ มีเพื่อนที่อายุมากกว่าเอามาให้ก็ได้นะ ก็ลองเสี่ยงโชคดูเพราะท่านมี Wheel of Fortune ไพ่ราชินีพระจันทร์จะบอกได้จากความฝันก็มีบางท่านนะคะ โอเคเรามาดูพลังงานเลขโชคลาภกันแล้วกันนะคะว่า เดือนตุลาคมชาวราศีสิงห์ได้พลังงานเลขโชคลาภ เลขอะไรนะคะ อาจารย์จะค่อนข้างหลงหลงลืมลืมอาจารย์ลืมบอกคนโสด <laughs> คนโสดเนี่ยยังนิ่งๆอยู่นะคะพบบุตรตาเป็นไพ่พระสังฆราช คนโสดชาวสิงห์เดือนนี้คุณน่าจะเหมือนโฟกัสในเรื่องงานมากกว่าอาจารย์มองนะอาจจะไม่ได้ค่อยแบบใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรอก ดูภาพรวมจะเป็นอย่างนั้นนะคะโอเคดูพลังงานเลขโชคลาภค่ะ ของชาวราศีสิงห์นะคะท่านได้เลขอะไรเอ่ย59นะคะ5911 5911แล้วก็19นะคะนี่ก็คือพลังงานเลขโชคลาภนะคะก็เป็นเลขประจำเดือนตุลาคมทั้งเดือนเลยนะคะใครจะไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ก็ได้ทั้งเดือนเลยนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ